รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเสนอโดย APCO เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับนี่คือรายการสุขอย่างเสรีนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเปิดชมรายการนี้เป็นครั้งแรกก็คงต้องขออนุญาตบุคคลที่เคยชมมาหลายตอนแล้วอธิบายให้คนที่ชมครั้งแรกสักนิดหนึ่งนะครับว่า คำว่าสุขอย่างเสรีนั้นมีสองนัยยะครับ นัยยะที่หนึ่งก็คือว่ามีความสุขอย่างด็อกเตอร์เสรี ขอเป็นคนที่กล้าอวดอ้างด้วยความกล้าหาญและเต็มปากเต็มคำว่าเสรีวงษ์มณฑาเป็นคนที่มีความสุขค่ะ แล้วสุขอย่างไรก็อยากจะนำเอามาคุยแบ่งปันกับท่านทั้งหลาย เพราะหลายๆคนที่เจอหน้าจะบอกว่าทำไมหน้าตาอาจารย์แช่มชื่นมีความสุข มีออร่าของคนที่สบายอกสบายใจ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆจึงจะนำเอามาพูดคุยกัน ส่วนอีกนัยยะหนึ่งของคำว่าสุขอย่างเสรีก็คือว่า ท่านมีอิสระเสรีภาพในการจะสร้างความสุขให้กับตัวท่านเอง นะครับ คือการที่ท่านจะเป็นสุขหรือจะเป็นทุกข์ใดๆนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น มันขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง มันอยู่ที่ท่านทำตัวท่านเองต่างหากล่ะ ถ้าเรารู้จักประพฤติปฏิบัติ ให้หลีกพ้นจากสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ได้ มันก็จะทำให้เรานั้นเป็นสุข คนเราเนี่ยมันก็มีร่างกาย มีความคิด มีจิตใจ มีการกระทำต่างๆนานา ถ้าเราคิดดี เราก็มีความสุขได้ ถ้าเราทำดีเราก็มีสุขได้ ถ้าจิตใจเรานั้นไม่มีอะไรเป็นความขัดแย้งวุ่นวายในใจ ที่เราบอกว่ามี peace in your mind เราก็มีความสุขได้ เพราะฉะนั้นความคิดความเชื่อพฤติกรรมนิสัยใจคอทัศนคติค่านิยม ที่เรามีอยู่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นเหตุที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะมีความสุขอย่างไร เราพูดเสมอว่ามนุษย์เราเลือกเกิดไม่ได้ไม่มีใครเถียงค่ะ มนุษย์เลือกเกิดไม่ได้ แต่ เมื่อเกิดมาแล้ว มนุษย์มีเจตนารมณ์เสรีที่เลือกได้ เราอยากจะใช้เงินแต่พอตัวหรือเราอยากจะใช้เงินแบบเกินตัวจนกระทั่งมีหนี้สินล้นพ้นตัว เราจะเล่นการพนันหรือเราจะไม่เล่นการพนัน เราจะติดยาหรือไม่ติดยาทั้งหมดเหล่านี้เราเลือกได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักที่จะเลือก วิธีการที่เราจะมีความสุขจึงเรียกว่าสุขอย่างเสรี อ่ะวันนี้ จะมาแนะนำวิธีการสุขที่เสรีทำแล้วท่านก็มีเสรีในการจะเลือกว่าจะทำตามไหม ข้อแรกเลย ต้องเป็นคนมีความสุขได้ง่ายอย่าเป็นคนที่ต้องมีอะไรเลิศเลอ perfect ลึกซึ้งเหลือเกิน อย่างดรเสรีคนนี้ ถ้าได้กินปาท่องโก๋ห้าตัวกับกาแฟหนึ่งแก้วนี่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วไม่ใช่ว่าโหเราต้องกินหนวดเต่าเขาก็ตายกินเป๋าฮื้อกินเอ่อกระเพาะไอ้กินอะไรล่ะหูฉลามต้องกินเป็ดปักกิ่งถึงจะมีความสุขไม่ใช่เลย แล้วเมื่อเราได้ทำงานร่วมกับใคร เรามีส่วนในการทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นมี sense of contribution แล้วพองานนั้นเสร็จเห็นผลงานภูมิใจ แค่นั้นเราก็มีความสุขแล้ว หนึ่งวันแปดชั่วโมงในที่ทำงานถามตัวเอง ว่าเราได้ทำอะไร ที่มีคุณค่าแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งนั้น หาอาหารถูกใจกินแต่คำว่าอาหารถูกใจไม่ได้แปลว่าต้องเป็นของแพงของดีเป็นของที่เราชอบ กินข้าวเสร็จรายการโทรทัศน์ตอนนี้มีเป็นร้อยร้อยช่อง ก็อย่าเป็นคนเรื่องมากดูช่องนั้นก็ไม่ดีช่องนี้ก็ขยะช่องนี้ก็ห่วยแตกช่องนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ มันต้องมีนะร้อยกว่าช่องนั้นที่จะเป็นช่องที่เราดูแล้วสบายอกสบายใจเป็นช่องที่เราดูแล้วทำให้เรานั้นอมยิ้มแล้วก็สามารถที่จะเข้านอน ด้วยความสุข นี่คือแต่ละวันแต่ละวัน สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืม ชีวิตจะมีความสุขได้ถ้าเรามีสิ่งโปรดสักหนึ่งอย่าง ชอบร้องเพลงชอบถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่มนุษย์ที่ไร้สิ่งโปรดเวลามีปัญหาจะมีความสุขยากแต่ถ้าเรามีสิ่งโปรดเวลามีปัญหาหันเข้าไปหาสิ่งโปรดชอบดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนดูเลยครับแล้วความสุขจะกลับคืนมาสักครู่ครับ
ปรึกษาปัญหาและการดูแลสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญงานวิจัย Operation บิม ได้ที่ BIM Health Center อาคาร เอ ไอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ ได้ทุกวันจันทร์และวันพุธ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อที่ BIM Health Center ห้างสรรพสินค้า เอสพลานาดรัชดา ชั้น สาม ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ โทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ หรือ ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดศูนย์ศูนย์
หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดในชีวิตเรานั้นมันไม่ได้ทำให้เราสุขสบายนะตั้งแต่เริ่มต้นแม่เราท้องก็เริ่มเป็นทุกข์แล้วพอเราเกิดมาเราก็มีเสียงร้องนั่นก็แปลว่าความทุกข์มันเริ่มเกิดขึ้นหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราโชคดีก็คือว่า มนุษย์ไม่เคยยอมแพ้ความทุกข์เหล่านี้ เรามีความพยายามในการที่จะเอาชนะความทุกข์ทั้งปวง พอเราร้อนเราก็คิดพัดลมเราก็คิดแอร์ขึ้นมา พอเราเดินทางไปไหนแล้วมันเหนื่อยเราเริ่มตั้งแต่ม้าเกวียนจนกระทั่งมาเป็นรถเป็นเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่านวัตกรรม ตอนนี้เรากำลังคุยกันถึง Thailand สี่จุดศูนย์ ใน Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยหัวใจอันหนึ่งก็คือเรื่องนวัตกรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกัน ว่า นวัตกรรมบางอย่างที่ทำให้เรามีความสุขนั้นคืออะไร เพราะนวัตกรรมที่เรากำลังจะคุยว่าเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เรามีความสุขนั้นเป็นนวัตกรรมซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลดีเด่น จากตลาดหลักทรัพย์ ว่าบริษัทแห่งนี้มีนักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขา รวมตัวกันแล้วก็พยายามคิดค้นหานวัตกรรม จนกระทั่งกลายเป็นนวัตกรรมที่มีส่วนช่วยมนุษยชาติให้พ้นจากความทุกข์และสามารถมีชีวิตอยู่ต่อด้วยความสุข รางวัลนวัตกรรมนั้นคืออะไรแล้วเขาได้มาอย่างไรเราต้องคุยกับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับคุยกับอาจารย์พิเชษฐ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชัย
ขอแสดงความยินดีด้วยกับรางวัล
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
เป็นรางวัลอะไรครับ
ก็เป็นรางวัลที่ตลาดหลักทรัพย์เขาให้กับ ความสำเร็จของเรา
ค่ะ
ในการพัฒนาสูตรดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาหลายสิบปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่เพิ่งจะประสบความสำเร็จอย่างจริงจัง แล้วก็ได้ช่วยคนเป็นพันคนมาแล้วเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา
ทีนี้โครงการนี้มันเริ่มต้นอย่างไรเอาตั้งแต่อาจารย์เจอนวัตกรรมจนกระทั่งอาจารย์คิดเกิดแรงบันดาลใจจากนวัตกรรมนี้ไปช่วยกับผู้คนวิธีการช่วยผู้คนอาจารย์ช่วยยังไงและช่วยแล้วมันเกิดผลยังไงเอาเป็นขั้นเป็นตอนเลย
ครับ ครับ ก็ย้อน ถอยหลังไปหลายสิบปีหน่อยนะอาจารย์นะ
ค่ะ
คือเราเริ่มทำงานวิจัยเรื่องมังคุดเนี่ยเกือบสี่สิบปีที่แล้ว แล้วก็เจออะไรที่มหัศจรรย์มากๆเกี่ยวกับมังคุด
ค่ะ
จนกระทั่งในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เราก็ไปทดสอบสารที่เราสกัดจากมังคุด ที่สถาบันมะเร็ง
ค่ะ
นะครับร่วมกับดรพรพิภาพิชา คนที่ไปทดสอบนั้นก็คือปัจจุบันก็คือรองศาสตราจารย์ดร วิลาวัลย์มหาบุษราคัมนะครับตอนนั้นคือนางสาววิลาวัลย์ทำปริญญาโทอยู่
ค่ะ ค่ะ
เราก็พบว่าสารที่สกัดได้นั้นสามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองเนี่ย ด้วยประสิทธิภาพที่ฉมังมาก
ค่ะ
ประสิทธิภาพที่ดีมากเลยอะนะฮะทีนี้ความตื่นเต้นตรงนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้เราครุ่นคิดว่าเราจะทำยังไงเนาะสักวันหนึ่งเราจะเอาสามารถใช้เข้าไปในคนได้ ตอนนั้นการพัฒนาให้มันเป็นยาเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการตอนของของ ดับเบิลยู เอช โอ นี่สี่ขั้นสี่ตอนซึ่งมันยาวมากนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องใช้ทุนมหาศาลเลยนะครับเราก็เลยคิดว่าโอเคเราโอกาสที่มันจะพัฒนาเป็นยาเนี่ยมันคงจะยากมาก เราก็ควรจะหาวิธีอื่นนะนะฮะที่มันจะง่ายกว่าแต่ก็ไม่ได้สำเร็จจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่ตอนตอนนั้นสิ่งที่เราทำเราก็มีการวิจัยต่อเนื่องมาเรื่อยๆว่าไอสารที่เราสกัดมาเนี่ยประสิทธิภาพสูงนั้นน่ะถ้าหากใช้ระยะยาวต่อเนื่องมันมีโอกาสที่จะสะสม อาจารย์เวลาเราเป็นมะเร็งเนี่ยเราไม่ใช้ใช้วันสองวันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
มันต้องใช้เป็นปีสองปีนะฮะ
เพราะมันเป็น chronic disease มันเป็นโรคเรื้อรัง
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วถึงแม้ว่าจะดีขึ้นแล้วก็ยังใช้ต้องป้องกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ห่วงว่ามันอาจจะมีการสะสมถึงแม้ว่ามีประสิทธิภาพดีมากแล้วก็ใช้ปลอดภัยได้ผลข้างเคียงก็ตาม วันสิ่งที่เราต้องคิดต่อไปก็คือว่าเราทำยังไงที่ให้โอกาสของการสะสมจนอาจจะเกิดปัญหาผลข้างเคียงเนี่ยมันลดลงไปนะครับเราก็คิดถึงศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์นะครับซึ่งผมเองกับนักวิจัยก็อยู่ในห้องปฏิบัติการแล้วก็เรียนรู้ว่าเราสามารถเอาสารที่สกัดมาได้ไปผสมกับสารที่มีฤทธิ์ใกล้ๆกันหรือออกฤทธิ์คล้ายๆกัน
เอามาเสริมฤทธิ์กัน
ที่อาจารย์ใช้คำว่า fortify นะ
ค่ะ
ศัพท์นี้อาจารย์ใช้นี่ผมชอบมากเริ่มทีผมใช้ศัพท์อื่น <laughs> ก็เอามาเสริมฤทธิ์กันนะครับเสริมฤทธิ์กันให้มันหนึ่งบวกหนึ่งให้เป็นสี่
<laughs>
สี่บวกสี่ให้เป็นสิบห้า สิบหกไปเลย
ค่ะ
เราก็มีสารสกัดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบก
ซึ่ง keyword ที่อาจารย์ใช้นอกจากเสริมฤทธิ์
ครับ
อีกคำหนึ่งคือคำว่าสกัด
ใช่ครับ
เพราะตรงนี้แหละที่หลายคนไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
นะฮะ คิดว่าถ้าเราไปเรียนรู้ว่างาดำมันทำอะไรกับเราได้เราไปเรียนรู้ว่ามังคุดทำอะไรกับเราได้แล้วเราคิดว่าถ้างั้นก็กินมังคุดสิถ้างั้นก็กินงาดำสิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราไม่เข้าใจคำว่าสกัด
ครับ
เพราะสกัดเนี่ยมันมีการสกัดเอาของดีมาใช้สกัดเอาของไม่ดีออกไป
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นคนเราจะเข้าใจเรื่องของงานวิจัย
อืม
ที่จะนำไปสู่อะไรสักอย่างที่เป็นนวัตกรรม
ครับ
ทางด้านอาหารเสริม
ครับ
คงต้องเข้าใจคำนี้
ครับ
คือมันมีสิ่งเสริมฤทธิ์กัน
ครับ
และมันมีการสกัดของดีมาใช้และสกัดเอาของไม่ดีทิ้งไปเพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียง
ครับ ครับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ดูแลสุขภาพของเรา
ครับ
ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ร่างกายที่สมดุลเราจะดูแลสุขภาพแบบที่ไม่เป็นอะไรเลย
เคยได้ยินคุณหมอเขาพูด ที่รู้จักกันนะครับ
ครับ
เขาบอกถ้ามนุษย์ดูแลได้สองเรื่องนี้ชีวิตจะมีความสุข
ครับ
หนึ่งภูมิคุ้มกันสองเอนไซม์
อือฮึอือฮึ
เขาพูดอย่างนี้เลย
ครับ
ถ้าใครมีภูมิคุ้มกันดีและมีเอนไซม์ในร่างกายที่จำเป็นและทำงานอย่างดี
ครับ ครับ
ถ้ามีสองอย่างนี้ชีวิตเป็นสุขแน่นอน
ใช่ครับ
หลายคนที่ไม่เป็นสุขเพราะภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ครับ
นะฮะทำงานมากไปหรือทำงานน้อยไป
ครับ
กับอีกอันหนึ่งเอนไซม์ที่จำเป็นไม่เพียงพอ
อือฮึ
งั้นถ้าสองอย่างนี้มีอยู่ในร่างกายเราเมื่อไหร่ชีวิตเราทางด้านความสุขทางร่างกายมีแน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างกรณีที่เราพูดถึงเกี่ยวกับมะเร็งก็คือว่าเราจะมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ก็ต่อเมื่อร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันไม่เพียงพอ
อ่าแน่นอน
นะครับ แล้วก็เกิดขึ้นจากที่ว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยหลั่งสารซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราไม่พอ
อ่า
มันโอกาสของการเป็นมะเร็งก็จะมากกว่าคนอื่นถ้าเราเกิดกรณีอย่างนี้
ถ้าร่างกายเปรียบเหมือนเมืองมันก็แปลว่าเรามีทหารไม่เพียงพอต่อการรุกรานของข้าศึก
ใช่ครับ ครับ
งั้นโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเหมือนประหนึ่งข้าศึกที่รุกราน
ใช่ครับ
เม็ดเลือดขาวเหมือนจำนวนทหารถ้ากองทัพเรามีจำนวนน้อยแล้วข้าศึกมีจำนวนมากมันก็ต้องพ่ายอยู่ดี
ครับ ถึงแม้ทหารจะมีมากแต่ว่าทหารไม่มีประสบการณ์ในการรบ
บางทีทหารขี้เกียจก็มี
<laughs> หรือมีประสิทธิภาพในการรบน้อยนะก็อาจ่จะแพ้ได้
<laughs> ใช ยิงไม่แม่นอืม
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไปเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย วิธีการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายที่เราพบก็คือไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว T helper นะฮะซึ่งเป็นตัวช่วย ตัวนี้มันไม่ได้ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งหรือจัดการกับสิ่งแปลกปลอม เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ว่ากลุ่มตัวช่วยก็เลย T helper cell ไปช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วภูมิคุ้มกันที่เรากระตุ้นขึ้นมา ถึงจะไปเสริมประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
เมื่ออาจารย์ค้นพบสิ่งต่างๆมันคือนวัตกรรม
ครับ
ขอถามนิดหนึ่งนะครับการที่เราเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง
อือฮึ
มันก็จะมีทั้งคนที่รับ
ครับ
คนที่สงสัย
ครับ
คนที่ไม่รับ
ครับ
และคนที่เอาไปดราม่าอ่ามันมีเยอะนะ
ครับ ครับ
บางคนได้ยินบอกเอ้ยใช่เลยบางคนบอกมันก็น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าอยากจะขอดูรายละเอียดอีกสักนิดนึงแต่บางคนบอกไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลย
อือฮึ อืมอืมครับ
แล้วบางคนก็เอาเรื่องนี้ไปดราม่าในโซเชียลมีเดีย
ครับ
อาจารย์สร้างการยอมรับตรงนี้ยังไง
คือ คือมันเป็นเรื่องใหม่นะอาจารย์นะ แล้วก็
แน่นอน
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะที่คนที่คุ้นเคยกับการพัฒนาทางศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะถึงจะรู้ว่าเรามีเม็ดเลือดขาวเหล่านี้ แล้วก็ทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันโดยการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทดสอบให้เขาเห็นในศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์
แปลว่าอาจารย์ใช้หน่วยงานเป็น
ทำตรงนั้นแล้ว
endorser ใช้หน่วยงานมาเป็นคนยืนยัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าตัวเราเองยืนยันเนี่ยไม่ได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเวลาเราทำอะไรก็ตามที่มีข้อระแวงสงสัยอย่ายืนยันเองนะครับต้องใช้ third party ค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่เรายืนยันเองความน่าเชื่อถือจะไม่สูงแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ third party หรือบุคคลที่สามที่คนอื่นเขาเชื่อถือมายืนยันอันนั้นแหละจึงจะได้เหมือนกับอสังหาค่ะถ้าเกิดไปแก้ปัญหาบ้านใครถล่มเนี่ยอย่ายืนยันเองนะฮะให้สมาคมวิศวะเข้ามายืนยันว่า
ครับ
ดูแลแล้วมันใช้ได้มันต้องเป็นหลักการอันนี้
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เลยไปหาสถาบัน
ครับ สถาบันศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะซึ่ง
ค่ะ
ก็ควบคุมโดยนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะตอนนั้นนะครับ
ถามว่ามีหมอไหม
อ๋อหมอเข้ามาช่วงหลังนะอาจารย์
อันนั้นก็จะถามว่าในหน่วยงานนั้นมีหมอไหม
ครับ ครับมีครับก็
เพราะอาจารย์คงงานหนักตรงนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับก็จากที่เราทำตรงนั้นแล้วก็ได้ผลอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้มันก็เกิดถึงช่วงที่ว่าเอาเราจะไปใช้กับคนได้ผลหรือ
เอาละอาจารย์เอาไปช่วยยังไงครับ
ก็ได้มีการทดสอบกับคณะแพทยศาสตร์นะครับก็อาจทำกับอาสาสมัครซึ่งมีปัญหามะเร็งขั้นสุดท้ายขั้นเรื้อรังผ่านการทำเคมีฉายแสงมาแล้วสองรอบแล้วไม่ได้ผลสิ่งที่เรากำหนดไว้ในโครงการที่เราทำกับคณะแพทยศาสตร์ตอนนั้นก็คือว่า
ค่ะ
เราจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเหล่านี้ซึ่งอยู่ในขั้นที่ทรมานมากได้ไหมหรือไม่
อ่า
ซึ่งผลการทดสอบก็ยืนยันชัดเจนว่าเรายกระดับคุณภาพชีวิตของทุกๆคนที่เข้ามาในโครงการ
เพราะฉะนั้นผลของอาจารย์ก็คือหนึ่ง คลายทุกข์มีความสุขเพิ่มขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
สองความสุขที่ได้นั้นยืดไปอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
จะยืดไปปีสองปีมันก็ยังดีกว่าไม่ยืดเลย
ใช่ครับ
นะถ้าเราสามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขและความสุขที่เราคิดว่าจะถึงเท่านี้ก็หมดแล้วมันยืดไปได้อีกหน่อยมันก็เป็นความสุขที่เพิ่มขึ้น
ครับ คือตรงนี้มันเราเห็นผลตรงนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะคนก็จะยิ่งไม่เชื่อแล้วเราพูดไม่ได้ด้วยวันสิ่งที่เราหาวิธีการพูดคือเอาละสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มชีวิตให้กับเวลา
อ่า
แล้วก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต
ก็หมายความว่าเวลาที่เหลืออยู่นั้นอยู่อย่างมีคุณภาพ
ใช่ครับ
นะอย่างที่เราบางคนก็พูดว่าอายุยืนไม่ยืนฉันไม่กลัวฉันขอเวลาที่ฉันอยู่เนี่ยฉันเดินเหินด้วยตัวเองได้อย่าให้ใครมาอุ้มเข้าห้องน้ำก็แล้วกันนั่นมันก็คือประมาณนี้เพราะนั่นคือการอยู่อย่างมีคุณภาพก็คือมีความสุข
ครับ ครับ ใช่ครับ
และในขณะเดียวกันถ้ามีคนเขาบอกว่าเราอีกสามเดือนตายหกเดือนตายถ้าเรากลายเป็นหนึ่งปีตายสองปีตายมันก็คือยืดออกไปตรงนี้อ่ะ
ครับ ก็เพิ่มชีเพิ่มเวลาให้กับชีวิต
อ่ะอันนั้นคือ
แล้วต่อท้ายด้วยว่าเนรมิตชีวิตใหม่
อ่ามันก็ทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้น
ครับ
เอาล่ะนั่นคือนวัตกรรม นวัตกรรมมาช่วยคน
ครับ
คราวนี้มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
ครับ
อาจารย์ได้รับพิจารณาให้ได้รางวัล
ครับก็หลังจากที่ได้มีผู้บริโภคผลิตภัณฑ์นี้แล้วเราได้ช่วยคนเป็นพันคนนะครับก็
ค่ะ
จากการที่เราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ก็บอกว่าเออลองส่งนวัตกรรมมาให้ดูซิเราก็ส่งผลการทดสอบประวัติของการทำงานทั้งหมดเลยนะฮะแล้วการใช้ได้
คือพูดง่ายๆมีหลักฐานยืนยัน
ใช่ครับ
ทุกอย่าง documentation มีการบันทึกชัดเจน
ครับ ได้มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดประเทศไทยในต่างประเทศแล้วสร้างผลประกอบการช่วยคนเท่าไหร่ช่วยชาวสวนอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับแล้วในที่สุดก็เมื่อวันที่ วันที่สองกุมภานี่เองนะครับตลาดหลักทรัพย์ก็พิจารณาให้เราเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมดีเด่นโดยใช้งานนี้ครับคือนวัตกรรมนี้ครับ
สรุปก็คืออาจารย์ค้นพบสิ่งใหม่
ครับ
สรุปก็คือสิ่งใหม่ที่อาจารย์ได้นั้นเป็นความภาคภูมิใจว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ไทย
ครับ
สิ่งใหม่ที่อาจารย์ทำมาได้นั้นเป็นสิ่งเอาไปช่วยเหลือมนุษยชาตินะครับแล้วก็ไอการช่วยเหลือดังกล่าวนั้นทำให้คนมีความสุขมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ มีความคู่ควรกับรางวัล
ครับ
เพราะคนเราเนี่ยถ้าเราพัฒนาอะไรขึ้นมา แล้วมันเป็นเพียงแค่ความภูมิใจของวิชาการ
ครับ
นะที่เราเรียกมันเป็น heuristic value ก็คือหมายความว่ามีคุณค่าทางวิชาการ
ครับ
แต่ถ้ามันไม่มี practical value
ครับ
มันไม่มีคุณค่าในการนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ มันก็ไร้ประโยชน์ที่แท้จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลของอาจารย์นะคะ
ครับ
ครับ
ปรึกษาปัญหาและการดูแลสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญงานวิจัย Operation บิม ได้ที่ BIM Health Center อาคาร เอ ไอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ ได้ทุกวันจันทร์และวันพุธ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อที่ BIM Health Center ห้างสรรพสินค้า เอสพลานาด รัชดา ชั้น สาม ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ โทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ หรือ ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดศูนย์ศูนย์
เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยนะคะ ที่มนุษยชาติเนี่ย ได้มีกลุ่มคนที่เราเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ นักวิจัย นักค้นคว้า เพราะนักเหล่านี้แหละ ที่มาช่วยคลายความทุกข์แล้วก็มีความสุขให้กับเรา พยายามที่จะคิดค้น สิ่งต่างๆนานามาแก้ปัญหาที่เป็นความทุกข์ของมนุษย์ มันจึงทำให้เรานั้นมีความสุขขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะหาความสุขได้ในชีวิตนี้ก็คือ หนึ่ง พยายามมีเงินมีทองให้เพียงพอที่จะสามารถหาซื้อ เทคโนโลยีต่างๆที่จะมาคลายความทุกข์ให้กับเรา สอง เป็นคนที่ติดตามเรียนรู้ว่าความก้าวหน้าทางวิชาการ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมันไปถึงไหนอย่างไร แล้วก็พิจารณาว่า ไอ้เทคโนโลยีเหล่านั้นที่เราเรียนรู้มา อะไรที่เราควรจะขวนขวายซื้อหามาช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาชีวิตของเรา แล้วเราก็จะมีความสุขได้ คนที่ไม่รู้จัก ในการจะแสวงหาเงินทองให้เพียงพอที่จะซื้อหาเทคโนโลยี ที่ให้ความสุขกับตัวเองได้ ก็อาจจะต้องจมอยู่ความทุกข์ เพราะปัญหาที่เป็นเหตุแห่งทุกข์นั้นไม่ได้รับการแก้ไข เราเป็นชาวพุทธนะคะ เราได้รับการปลูกฝังให้รู้จักอริยสัจสี่ เมื่อเรามีความทุกข์ เราก็ต้องพยายามเข้าใจว่า สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์คืออะไร แล้วเราก็ต้องหาวิธีการในการที่จะแก้ทุกข์นั้น ที่เราเรียกว่านิโรธ แล้วเมื่อเรารู้วิธีการจะแก้ไขแล้วก็อย่านิ่งอยู่เฉยๆจงหา โอกาสที่จะได้นำเอาแนวความคิดในการจะแก้ปัญหานั้น มาแก้ปัญหา ว่าเราจะต้องประพฤติอย่างไรปฏิบัติอย่างไร จึงจะทำให้ปัญหาที่เรามีอยู่นั้นหมดสิ้นไป อยากมีความสุข อย่าจมอยู่กับปัญหา อย่าให้ปัญหานั้นมันดำรงอยู่โดยที่เราไม่เคยจะพยายามเข้าใจมันว่าสาเหตุของมันคืออะไร และเมื่อรู้สาเหตุแล้วก็อย่านิ่งเฉยโดยไม่แสวงหาวิธีการ และเมื่อรู้วิธีการแล้วจงรีบลงมือทำอย่าเอาแต่รู้แล้วไม่ทำนะคะสำหรับวันนี้ลากันค่ะ